สวัสดีครับ ผมเป็นแอดมินเพจคนสร้างภาพครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการส่งวิดีโอ footage ขายในเว็บ Shutterstock ครับ เขาทำกันยังไงไปดูวิธีฮะ ขั้นตอนแรกครับ คุณต้องมีแอปก่อน ชื่อแอปที่เราจะใช้กันคือ FileZilla ครับ ใครที่ใช้ Android ก็เข้าไปที่ App Store ครับ เข้าไปดาวน์โหลด ส่วน iOS ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีแอปตัวนี้ไหม แต่ตัวอื่นที่มันเป็น FTP ก็สามารถส่งได้เช่นกัน ตัวอย่างในคลิปนี้ผมขอใช้ Android นะฮะ หลังจากคุณโหลดแอปมาติดตั้งในเครื่องมือถือของคุณเรียบร้อยแล้วครับ ก็คลิกไปที่แอปนะครับ เสร็จแล้วมันจะโชว์เมนูมาหลายเมนู สังเกตคำว่า New ครับ ให้คลิกไปที่ New พอคลิก New เสร็จแล้ว มันจะขึ้นหน้า New Connection มาให้คุณกรอกรายละเอียดลงไป ตามช่องว่างที่เขาเว้นไว้ให้นะฮะ แต่ละช่องกรอกอะไรบ้างมาดูกันฮะ Name หมายถึงชื่อที่คุณอยากจะเซฟไว้ว่ามันส่งที่ไหนสำหรับตัวอย่างนี้ผมจะเซฟเป็น Shutterstock ละกัน เพราะว่าผมจะส่งเข้าขายที่ Shutter Address ให้กรอกตามนี้เลยครับ ftp.shutterstock.com ครับ Port ก็ตามนี้เลยครับ ส่วน username ใส่อีเมลของคุณเข้าไปครับ แล้วก็ password ของพอร์ตภาพของคุณที่คุณขายอยู่ กรอกรายละเอียดครบถ้วนตามนี้แล้วก็กด save ครับ หลังจากกด save แล้วมันจะมีชื่อที่เราเซฟไปนะครับ Shutterstock ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ชื่อ Shutterstock นะครับ แล้วก็เลือก Connect รอสักครู่ครับ หลังจากเข้ามาที่หน้า Connect ได้แล้ว ต่อไปก็คือคุณต้องไปเลือก Upload ครับ พอในหน้า Upload มันจะขึ้นไฟล์ต่างๆนานาที่อยู่ในเครื่องมือถือของคุณ คุณก็ไปเลือกว่าไฟล์ไหนที่คุณจะส่งของผมอยู่ในโฟลเดอร์นี้ ก็เลื่อนเลื่อนหามาดูครับ เป็น MP4 ติ๊กถูกไฟล์ที่เราจะส่ง เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ รอ แต่ละไฟล์เวลาในการส่งไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ด้วย แล้วก็อินเทอร์เน็ตที่คุณใช้ด้วย หลังจากโหลดเสร็จเรียบร้อยก็กดโอเคครับ ออกจากแอปตัวนี้เข้าที่ อินเทอร์เน็ตทั่วๆไป ของผมใช้ Google Chrome เนาะ แล้วก็เข้าหน้าพอร์ต เว็บ Shutterstock ของคุณ จิ้มมาที่ วิดีโอครับ เสร็จแล้วเลือกหัวข้อยังไม่ได้ส่งครับ ก็จะขึ้นหน้าที่คุณเห็นอยู่นี้ เป็นไฟล์ที่เพิ่งส่งไปเมื่อกี้ครับ แล้วก็จิ้มไฟล์นี้ใส่ รายละเอียดต่างๆเหมือนกับการส่งภาพเลย ก็เสร็จสิ้นการส่งวิดีโอขึ้นขายในเว็บ Shutterstock ครับ สำหรับใครที่ ยังงงๆอยู่ ก็สามารถสอบถามเข้ามาหรือพูดคุยทักทายได้ที่เพจคนสร้างภาพครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ